อย่างจากุชี่ด้วย อาหารเช้า มียาแก้เมาเรือให้ด้วย เราเดินทางจากกรุงเทพไปประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราได้ ห้องหนึ่งหนึ่งห้า สแกน เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ เรามาดูห้องพักกันค่ะ มา โอ้ นี่นะคะห้องน้ำ โอ้ มีอ่างจากุชี่ด้วย แล้วก็เข้ามาข้างในเลย อืม ที่กั้นอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นชักโครก มา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้ก็มีตู้เย็นให้นะคะ ตู้เย็นไม่มีน้ำเลย อ๋อ มีตู้เซฟให้ด้วย มีพวกแก้วแล้วก็กาแฟ อันนี้น่าจะเป็น กาต้มน้ำร้อน ค่ะ อ๋อ นี่ไงมีน้ำ แต่เขาไม่ได้แช่เย็นไว้ให้ อันนี้ ติดกับประตูเป็น
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เป็นชั้นวางของ ว้าว นี่มาดูข้างนอกเลย เรามาถึงค่ำนะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าสองวันหนึ่งคืนไหม เพราะว่าเราออกมาประมาณห้าโมงเย็น มาถึงนี่เกือบ ทุ่มหนึ่งนะคะ ฝนตกด้วย โอ้ วิวสวย แต่ว่าไม่ไม่เห็นสระว่ายน้ำ โอเคอยู่ ด้านหน้านะคะ โอ้ ตอนแรก นี่เราอยู่ตึกนี้ค่ะ ตึกแรกเลย เดี๋ยวเราเดินไปห้องอาหารนะคะ หิวข้าวมาก หาอะไรกินกัน นี่นะคะ ห้องอาหาร
มันเรียกว่าอะไรนะ
นี่มีสระว่ายน้ำ
โรงแรมอะไรนะ
พรีมา
พีมา
Prima pattaya โอ้ ตึกนี้มีสระว่ายน้ำด้วย
ห้องอาหารชั้นสองของโรงแรมนะคะ เป็นห้องอาหารสำหรับ private group ค่ะ เรามาสิบกว่าคนนะคะ ก็เลยจองห้องนี้ไว้ค่ะ ถ้าใครมาพักที่โรงแรมแบบเป็นกลุ่ม ต้องการทานอาหารแบบเป็นส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามทางเพจของโรงแรมได้เลยค่ะ รสชาติอาหารกลางๆไม่ได้จัดจ้านนะคะ อร่อยดีนะคะ ทานเพลินเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปล่องเรือกันนะคะ แล้วก็ไปดำน้ำกันค่ะ แต่ตอนเช้าเราไปอาบน้ำเล่นน้ำที่โรงแรมนิดนึงนะคะ เราจะไปว่ายน้ำที่อีกตึกหนึ่งนะคะ นี่ตึกตรงนี้เอง นี่ไปทางนี้นะคะ มันมีหลายตึกนะคะอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำ มาตั้งแต่เช้ายังไม่มีคนนะคะ เดี๋ยวขอว่ายน้ำแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control
อาหารเช้า ไข่ดาว อันนี้ไข่ตุ๋นฮอทดอก แฮม แฮมแล้วเธอ
แฮมครับ
ค่ะ ตี้ แกงเขียวหวาน ข้าวผัด ข้าวเป็นพวกสลัดนะคะ นี่ พวกขนมปังด้วยนะคะ ทางโรงแรมนะคะ อาหารเช้า นี่ เรามากินข้าวกันค่ะ นี่นะคะเรามาขึ้นเรือตรงนี้ค่ะ โอเชียนมารีนารีสอร์ทนี่ เดินไปอีก ทางเข้า ขับรถมาขึ้นตรงนี้นะคะ อยู่ตรงโอเชียนมารีนารีสอร์ทค่ะ
เราใช้บริการเช่าเรือของ The Best Yacht Club นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่องเรือนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้เลยค่ะ
นี่นะคะเราได้บัตรคิวมาแล้ว เจ็ดสิบบาท
บัตรด้วยจ้ะ ครับ
ลำนี้นะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นลำนี้ นี่ เรือเรา
มีปฏิบล็อกด้วยนะ
ฮะ
ปฏิบล็อกพันพวกเนี้ย
เรือ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยนี่ค่ะ นะคะ ด้านใน มียาแก้เมาเรือให้ด้วย
อ๋อเขามีให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้
ของคู่กัน
แก้เมาเรือ
กินไปแล้วเมื่อกี้
นี่นะคะ ด้านบน
The Best Yacht Club เช่าเรือยอชต์พัทยาภูเก็ตนะคะ มีกิจกรรมของแถมมากมายเลยค่ะ แต่จะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นะคะ อาหารเราก็ต้องเตรียมมาเองค่ะ เรานำอาหารเครื่องดื่มมาเอง น้องๆพนักงานจะเป็นคนคอยบริการจัดเตรียมอาหารให้เราเองนะคะ บริการดีมากๆเลยค่ะ เครื่องดื่มเขาจะมีแค่น้ำเปล่า น้ำอัดลม แล้วก็พวกผลไม้ให้นะคะ
เราจะไปเกาะไหนก่อนนะคะ
เกาะเป็ดเกาะเป็ดที่อยู่
อ๋อ
ตรงหน้าอ่าวโรงเรียนไงเกาะเป็ด
อ๋อ เราไปเกาะเป็ดกันค่ะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told
เดินทางมาถึงเกาะเป็ดใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ น้องๆพนักงานก็มาเตรียมอุปกรณ์ให้เล่นน้ำกลางทะเลที่เกาะเป็ดเลยค่ะ
away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
อุปกรณ์มีให้เล่นเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เล่นเกือบทุกอันเลยค่ะ แต่เมาคลื่นมากเลยค่ะ เลยเล่นได้ไม่นานนะคะ
นี่มี ด้วย ก็มีสไลเดอร์ด้วย อันนี้หมูอ่ะ มีปลาหมึกด้วยนะคะ
เรามาดูชั้นหนึ่งนะคะ ภายในห้องมีโต๊ะทำกับข้าวอ่างล้างมือ มีที่นั่งทานอาหารนะคะ ที่นั่งเล่นกันค่ะ เราจะเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้คือเวียนหัวเมาคลื่นมากๆเลยนะคะ แต่ก็พยายามถ่ายวิดีโอค่ะ
น่าจะเป็นห้องน้ำ อ๋อ อันนี้เป็นล็อกเกอร์ เกอร์ล็อกเกอร์ อ๋อ อันนี้เป็นห้องนอน อ๋อ นี่ไงห้องน้ำนะคะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and Fake a smile.
มีเครื่องเสียงให้บนเรือแต่ไม่มีพี่ดีเจเล่นเพลงบนเรือให้นะคะ ถ้าใครชอบฟังเพลงจากพี่ดีเจเล่นแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ต้องจ้างพี่เขามาอีกต่างหากนะคะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an
เราล่องเรือตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะคะ ประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ เราใช้บริการเช่าเรือของ The Best Yacht Club นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่องเรือนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้เลยค่ะ บริการดีมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.